สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาวิเคราะห์เกมทีมชาติคู่เดือดในค่ำคืนนี้ ออสเตรียเปิดบ้านรับบอสเนีย เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีแรงจูงใจทั้งคู่ และรูปแบบการเล่นของสองทีม ก็ดันเข้าทางบอลสกอร์สูงในช่วงต้นเกมพอดีด้วย ภาพรวมก่อนแข่ง ออสเตรียภายใต้ระบบ pressing ของราฟรังนิก โดดเด่นมากในช่วงต้นเกม มักขึ้นเกมเร็ว เน้นบอลจังหวะแรก ๆ และบุกหนักใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกเสมอ โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้าน แฟนบอลหนุนหลังแน่น ทำให้จังหวะรุกไหลลื่นมากเป็นพิเศษ ด้านบอสเนียเองเป็นทีมที่เกมรับไม่ได้แน่นมาก เวลาเจอทีมที่เพรสหนักๆ มักเสียพื้นที่แดนกลางเร็ว แต่จุดแข็งคือสวนกลับมีพิษ มีโอกาสยิงได้เหมือนกัน ไม่ได้มาตั้งใจอุดแบบเต็มตัวนะครับ สไตล์การเล่นที่นำไปสู่สกอร์สูงครึ่งแรก ออสเตรีย เปิดเกมเร็ว ใช้ความฟิตและสปีดเพรสกดดันต่อเนื่อง เกมริมเส้นทำงานดี มีจังหวะครอสอันตราย ชอบยิงไกลและบุกใส่ทันทีที่แย่งบอลได้ สถิติส่วนใหญ่ยิงประตูในครึ่งแรกบ่อยมากในช่วงหลัง บอสเนีย จุดอ่อนคือแนวรับหลุดตำแหน่งง่ายช่วงต้นเกม แต่อย่าลืมว่าแนวรุกยังพอมีทีเด็ดฉวยโอกาสจากจังหวะสวนกลับได้ดี เกมแบบนี้มีโอกาสยิงกลับทันที หากออสเตรียเติมสูงเกินไป สรุปคือ รูปเกมเปิดแลกในช่วงแรกตามสไตล์ทั้งคู่ โอกาสเกิดสกอร์มีสูง เชียร์สกอร์สูงครึ่งแรกครับ